ปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการรับสมัครรับเลือกสวปี 67 นะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันตรวจสอบได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ กกต.จะประกาศรายชื่อผู้สมัครสวเบื้องต้นของทุกกลุ่มอาชีพและทุกอำเภอ ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ ทั้งนี้ภายใน 5 วันนับแต่วันสิ้นสุดระยะเวลารับสมัคร ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอก็จะตรวจสอบเอกสารหลักฐานการสมัคร คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัคร การถูกจำกัดสิทธิ์ และการสมัคร 1 กลุ่มหรือ 1 อำเภอให้เสร็จสิ้น หากตรวจสอบแล้วเห็นว่าผู้สมัครมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ และได้สมัครรับเลือกเพียงกลุ่มเดียวอำเภอเดียว ก็จะประกาศรายชื่อผู้สมัครทุกกลุ่มในเขตอำเภอ โดยแยกเป็นรายกลุ่มให้ประชาชนทราบ มีการปิดประกาศณสำนักงานกกต.ประจำจังหวัด ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอ สถานที่เลือกและจัดทำข้อมูลเผยแพร่ทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศอีกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอได้ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว กระบวนการต่อไปก็จะเป็นการเลือกสวผ่านการเลือก 3 ระดับก็คือระดับอำเภอ ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศ การเลือกแต่ละระดับจะมีคณะกรรมการการเลือกและผู้อำนวยการการเลือกทำหน้าที่ควบคุมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งกว่าจะได้สวก็ต้องผ่านกระบวนการการเลือกที่ซับซ้อนและก็หลายขั้นตอน เชื่อมั่นว่าสวที่ได้รับเลือกจะเป็นผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ จากกลุ่มบุคคลที่หลากหลายของสังคม เพื่อมาทำหน้าที่พัฒนาประเทศต่อไปค่ะ ซึ่งจะมีการประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับพี่น้องประชาชนถ้าพบเห็นการไม่ชอบมาพากลสำหรับการรับสมัครเลือกสวสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่แอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือสายด่วนกกต.สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมติดตามข้อมูลข่าวสารการเลือกสวได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote และช่องทางสื่อต่างๆของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ